ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาถ่านออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ เตาอิฐบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งข้างในเตาสะก่อนนะครับ อันนี้ตะแกรงนะครับ ผมมีเป็นตะแกรงแล้วก็มีเสานะครับ มีเสาอยู่2ต้นนะครับ เสายาว2เมตรครับ เพราะว่าเตาผมกว้าง2เมตร ประมาณ2เมตร10นะครับเนาะ2เมตร5 2เมตร10เสานี่ยาว2เมตรครับผม ผมก็สิว่าง2ต้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตะแกรงเล็ก จากที่สังเกตนะครับ เตา บ่ร้าวเลยครับ แต่ถามว่ากับบ่ร้าวเลยมันกะ สีบ่เชิงนะครับ เดี๋ยวผมสิคาบพาไปเบิ่งไกลๆ อึ๊บ อึ๊บ นิดเดียวนี่ครับนี่ นิดเดียวอีหลีครับ อันนี้อยู่หน้าเตานะครับเนาะ ลึกๆนู่นแหละ อันนี้ผมบ่มั่นใจว่ามันร้าวเพราะอย่างอาจจะเป็นเพราะตอนที่ผมเอาฟืนลงนะครับแล้วไปกระแทกขอบมันก็เลยร้าวนะครับ อาจจะเป็นเพราะความร้อนนะมั้งครับ อาจเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ ผมเอาไม้ลงแล้วก็เตาร้าว เตาแตกทึ่งๆนะครับ เดี๋ยวสำรวจโดยรอบแล้วนะครับ เตาก็ดูสะอาดดีนะครับ เตาดูสะอาดนะครับ บ่มีขี้เถ้า ขี้เถ้ามีนิดเดียวครับ สีขาวแทบสิบ่เห็นเลยภายในเตา อันนี้เป็นผงถ่านนะครับ เดี๋ยวมาร่อนเอาไปไว้ใส่นะครับเนาะ ผงถ่านน้อยๆ พวกแก่นมันนะครับ เบิ่งครับ ถ่านเที่ยวนี้ โอ้ย ผมได้แบบสุดยอดเลย ผมคิดว่ามันสิไหม้บ่หมด บ่ได้แท้ไหม้จนเกลี้ยงนะครับ บ่มีฮอดส้น บ่มีส้นเหลือเลยนะครับ อันนี้เป็นไอที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นไม้มะขามเทศนะครับเนาะ ยาวๆสิ ยาวๆเป็นเมตรจังสิ อ่ะ ให้เบิ่งจักอัน ถ่านหมดเลยครับเนี่ย ถ่านหมดเลย บ่มีส้นเลยนะครับเนาะ บ่มีส้นเหลือเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล่องใหญ่ครับบัดนี้ นี่ครับ ดุนใหญ่ๆ เป็นถ่านหมดเลยนะครับ ชื่นใจเลย เห็นจังซี่ คนเผาถ่าน ขนาดหนา10กว่านู่นก็มีนะครับ บักตอใหญ่ๆจังซี่เลยนะครับ นี่ครับ บัก12 10 12นิ้วนะครับ ตอใหญ่ๆสิเลย ผมเอาลงบ่ได้ผ่านะครับ เบิ่งครับ เบิ่งนี่ แม่นหมดเลยครับ เป็นถ่านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสิบิให้เบิ่ง อันนี้ไม้ตะโก เห็นเหลื่อมๆอยู่เป็นไม้ตะโกครับนี่ นี่ครับ ถ่าน แบบคุณภาพเลยนะครับ แล้วถ่านก็สะอาดพร้อมนะครับ อันนี้ไม้มะขามเทศครับ นี่นะครับ สวยๆเลย บ่เป็นขี้เถ้าเลยนะครับ เปลือกก็ยังเป็นเปลือก หนามก็ยังเป็นหนามอยู่ครับ ที่เห็นกองๆอยู่นี่ก็ บ่ทันได้ใส่กระสอบเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้จักประมาณกระสอบนะครับ แต่ก็โอ้ย ได้หลายอยู่ครับ คือว่า ผมน่ะ มาผิดหวังกับเตาหลุมแล้วนะครับ เพราะว่าผมจุดบ่เป็น ก็คือว่านะผมจุดบ่เป็นนั่นแหละครับ เพราะมันจุดจากหน้าเตานะครับ บัดนี้มันก็เลยเป็นขี้เถ้าสลายเลย ผมก็เลยสิ บ่เผาอีกต่อไปครับ เพราะว่าเสียดายฟืนนะครับ เพราะว่าเจ้าของเผาบ่เป็นนะครับ เตาหลุม เพราะว่ามันเป็นการจุดไฟโดยตรงให้ถืกฟืน แล้วค่อยอบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เตา อิฐประสานนี่ กับเตาอิฐบล็อกนั่นครับ ถ่านที่ได้นี่คนละเรื่องเลยครับ สวยๆเลยนะครับถ่าน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ กับ 80-90% หมดแล้วครับถ่านที่ได้จากเตาอิฐประสานนะครับ เอ้ยเตาอิฐบล็อกนะครับ ว่าอิฐประสานกับเบิ้งหลายเที่ยวแล้วนะครับ อันนี้เป็นเตาอิฐบล็อกแล้วก็เผาครั้งแรกนะครับ ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าดีใจแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ